ข่าวลือที่เป็นจริง โค้ชด่วนไม่ได้คุมทีมลูกยางสาวไทยแล้ว เพราะอะไรไปหาคำตอบได้ใน อี พี นี้เลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TNS Thailand Now ใน อี พี นี้นะครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ ก็มีข่าวลือว่าโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลนะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ที่ลือว่าจะไม่ได้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยอีกต่อไป ทำเอาแฟนๆลูกยางบนโลกโซเชียลออนไลน์นะครับ ต่างก็สงสัย และเราได้เห็นภาพของโค้ชด่วนนะครับ เดินทางไปถึงประเทศอินโดนีเซีย ท่ามกลางข่าวลือ เตรียมคุมสโมสรในลีกของประเทศอินโดนีเซียนะครับ ส่วนอนาคตจะคุมลูกยางหญิงทีมชาติไทยต่อไหม ยังต้องรอดูอนาคตต่อไป หลังจากที่โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล เฮดโค้ชทีมชาติไทย เดินทางไปที่ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมีกระแสข่าวลือหนาหูว่า เป็นการไปทำงานกับสโมสรในอินโดนีเซียนั้น ทางเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐ ผู้อำนวยการและเลขาธิการกิตติมศักดิ์วอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าเขาไปอินโดนีเซียเพื่อพักผ่อนสักระยะ ประจวบเหมาะกับที่สโมสรในอินโดนีเซียชวนไปทำงาน ซึ่งจะทำงานที่นั่นหนึ่งฤดูกาล ส่วนของการคุมทีมชาติไทยในปีนี้คงพักไปก่อน เพราะทราบมาว่าโค้ชด่วนค่อนข้างจะเจอกับเรื่องราวที่เครียดมากในช่วงคุมทีมชาติไทยในปีก่อน ส่วนหัวหน้าฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนใหม่ ก็คงต้องรอคำตอบจากทางสมาคมวอลเลย์บอลอีกที หวังว่าโค้ชด่วนนะครับจะไปคุมทีมให้กับสโมสรในอินโดนีเซียนะครับ หวังว่าจะไม่ได้เจอเป็นเฮดโค้ชใหญ่ของทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ จากข่าวลือแล้วก็จากแหล่งข่าวนะครับก็บอกว่าโค้ชด่วนเนี่ยครับเดินทางไปยังประเทศอินโดนีเซีย น่าจะมีการติดต่อจากสโมสรใดสโมสรหนึ่งในอินโดนีเซียนะครับ ที่ติดต่อมาให้เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนในสโมสรนั้น และโค้ชด่วนนะครับก็จะพักการเป็นหัวหน้าฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปในปีนี้ และก็ต้องรอดูในปีต่อๆไปนะครับว่าโค้ชด่วนหลังจากจบฤดูกาลในลีกอินโดนีเซีย ดังที่แหล่งข่าวได้บอกมาจะกลับมาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยต่อหรือไม่ สำหรับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เจอกับปัญหารุมเร้า ตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์แรกของปีในปี สองพันยี่สิบสาม จนได้ชูถ้วยแชมป์ สี่ แชมป์ จากการลงเล่น เจ็ด รายการ ประกอบด้วย ซีเกม สองพันยี่สิบสาม เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสาม สนามที่หนึ่ง ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสาม สนามที่สอง ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก และเอเชียนเกม สองพัน ยี่สิบสอง และสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับ จะมีคิวลงแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ เริ่มแข่งขันครับในเดือนพฤษภาคม ซึ่งลูกยางสาวไทยครับจำเป็นต้องทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อเก็บคะแนนให้อยู่ในท็อป สิบ ของโลก ซึ่งเป็นโอกาสเดียวนะครับที่จะสามารถคว้าตั๋วไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ได้ ถือว่าทีมชาติไทยครับก็มีฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับในปัจจุบัน ถ้าได้โค้ชดีๆ โค้ชที่เก่งๆมีความสามารถนะครับ มาคุมทีมระหว่างที่โค้ชด่วนไปคุมสโมสรในอินโดนีเซียก็น่าจะทำให้ทีมชาติไทยนั้นประสบความสำเร็จไปถึงฝันได้มากกว่านี้นะครับ และอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะครับกับวงการวอลเลย์บอลของไทย ที่สโมสรจากเกาหลีใต้อย่าง จี เอส Caltex ได้เปิดตัวนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ดารินปิ่นสุวรรณ หัวเสาของทีมชาติไทย เตรียมดวลศึกวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ ก็หลังจากมีข่าวลือหนาหูอีกหนึ่งข่าวนะครับ ราวกับว่าเกิดเป็นรักสามเศร้าช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมา หลังสโมสรที่มีโลโก้คาราบาว บินดินลองอัน ของเวียดนามนะครับ อยากได้หนึ่งนักตบสาวไทย ไปช่วยในฮัวลูบินเดียนครับ ปลายเดือนนี้ แต่ก็ต้องฝันสลายเมื่อจู่ๆสโมสรเกาหลีใต้ ก็ชิงตัดหน้าคว้าตัวเธอไป เซ็นสัญญาเสร็จสรรพด้วยค่าตอบแทนที่มากกว่า ก่อนที่ดารินปิ่นสุวรรณ หัวเสาของสุพรีมชลบุรี อีเทค จะออกมายอมรับว่ารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆ ที่ได้ไปเล่นในลีกเกาหลีใต้ ก็ถือว่ายอมรับไกลๆว่าเธอนั่นแหละคือสาวไทยคนที่สี่ในลีกเกาหลีใต้ และล่าสุด จี เอส Caltex ทีมอันดับสี่ของเกาหลีใต้ ที่กำลังต่อสู้เพื่อลุ้นเข้ารอบไฟนอล ประกาศคว้าตัวของดารินปิ่นสุวรรณ หัวเสาของสุพรีมชลบุรี อีเทค ไปร่วมกับทีมอย่างเป็นทางการ แทนที่ไอริสจาเนล โทเรนาดา มือเซตสาวชาวฟิลิปปินส์ ที่เข้ามาแทนที่โสรยาพรหมล่า มือเซตทีมชาติไทย และดารินปิ่นสุวรรณนะครับ จะเดินทางถึงเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็คือวันนี้นะครับ หลังจากที่ฝึกซ้อมกับทีมทันที ขณะที่ จี เอส Caltex มีคิวดวลกับ เลสปาร์ค ที่นำโดยเมกาวตี ดาวตบของอินโดนีเซีย ในเกมลีกนัดสุดท้าย รอบ ห้า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเอาละครับ นี่ก็คือข้อมูลที่แอดมินได้นำมาฝากทุกคนทุกท่านใน อี พี นี้นะครับ หากใครคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องไหนก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิป สำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ